สวัสดีครับ ก็หายไปนานนะครับกับวิดีโอนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยนะครับกันในเรื่องของ iPad Buyer Guide 2022 นะครับว่าเอ้ยในปี 2022 เนี่ย ถ้าเราซื้อ iPad นะครับเราควรจะซื้อรุ่นไหนนะครับ แล้วก็มีรุ่นไหนบ้างนะครับ ในราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกันทีละรุ่นเลยกันนะครับ ก็ถ้าใครนะครับที่อยากได้ รายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ ผมเคยเขียนลงไปในบล็อกแล้วละครับ ก็เดี๋ยวผมโพสต์ลิงก์ลงไปให้ด้านล่างนะครับอ่ะโอเค มาที่ iPad รุ่นแรกเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับ iPad รุ่นแรกนะครับ เรียกได้ว่าเป็น iPad รุ่นเริ่มต้นนะครับสำหรับคนทั่วไปนะครับ ก็คือ iPad ธรรมดานะครับ หรือว่าที่เราเรียกว่า iPad Gen 9 นะครับ ก็คือออกมาเมื่อปี 2021 ก็คือปีที่แล้วเลยนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ ก็ iPad รุ่นนี้นะครับคร่าวๆเนี่ยมันจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 10.2 นิ้วนะครับ แล้วก็มีชิปใช้เป็น Apple A13 Bionic นะครับ ซึ่งเราสามารถหาชิปนี้ได้บน iPhone 11 นั่นเองนะครับ ก็คือถอยไป 2 รุ่นนะครับ ซึ่งถามว่ามันเร็วมันแรงไหม ต้องยอมรับเลยว่า ตัวชิป Apple ทั้งหลายนะครับ คือ performance ของมันเนี่ยคือโคตรเร็ว เร็วจนต้องร้องขอชีวิตอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย ขนาดถอยกันไป 2 รุ่นนะครับ มันก็ยังใช้งานได้อย่างเร็วแรงอยู่ดี นะครับ การทำงานต่างๆ การเล่นเกมต่างๆ ถือว่า ก็ยังเร็วอะครับยังได้ 60 เฟรมอยู่ ในเกมแบบที่เราเล่นทั่วๆไปนะครับ อะไรแบบนี้ก็คือมันยังทำงานได้แบบไม่มีปัญหาเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรามองว่า Apple เจ๋งอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทำให้มันรองรับ Apple Pencil ในทุกๆรุ่น รวมไปถึงรุ่นเริ่มต้นอย่าง iPad ธรรมดาเอง นะครับ แต่ ใน iPad ธรรมดาเนี้ยครับ มันรองรับ Apple Pencil ใน Generation ที่ 1 ซึ่งมันคือไอปากกาที่มันต้องเสียบตูดกับเครื่องอะครับ คือ มันใครมันดีไซน์วะ <laughs> คือมันเป็นดีไซน์ที่แบบกำหมัดอะครับ <laughs> มากๆแบบอะไรของเนี่ย อะไรแบบเนี้ย กับอีกอันนึงก็คือมันยังรองรับตัวคีย์บอร์ดด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นตัว Smart Keyboard ซึ่งมันเป็นอุปกรณ์ที่ เราไม่แนะนำให้ซื้อเลยอะ คือเราใช้ไปปีเดียว ใช้ไป1ปีนะครับ ราคา 6,000 กว่าบาท ใส่แพรพัง เพราะว่ามันเกิดจากการพับพับพับเปิดเปิดพับพับเปิดเปิดอยู่อย่างเงี้ยครับ มันแล้วใส่แพรมันเป็นอ่อนๆอะ แล้วพอแบบเราพับทุกวันทุกวันนะครับ มันก็งอแล้วมันก็ขาดในอะไรเงี้ย แล้วมันก็พังใช้ไม่ได้นะครับ เสียเงิน 6,000 บาทนะครับ แต่ว่าใช้ได้แค่ปีเดียวนะครับ คือ <laughs> ฮัลโหล ไม่โอเคนะครับ กับเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ Lightning นะครับ ก็ เสียเปรียบนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆที่เป็น USB-C และ Thunderbolt นะครับ การเชื่อมต่ออุปกรณ์ก็ยอมรับว่า Lightning มันไม่ได้เชื่อมต่อง่ายขนาดนั้น มีอุปกรณ์อะไรมารองรับเยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะมันเป็น in-house ของ Apple เองนะครับ ดังนั้นก็คือ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในเรื่องนี้นะครับ กับอีกเรื่องนึงคือว่าพอมันเป็น Lightning ครับ การถ่ายโอนข้อมูลนะครับ มันจะเป็น USB 2 ซึ่งความเร็วมันช้ามากๆ เมื่อเทียบกับขนาดไฟล์ที่เราทำกันในปัจจุบันนี้นะครับ ดังนั้นก็คือแบบมันก็จะเซ็งๆในเรื่องนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อเสียตัวหนึ่ง แต่ว่าข้อเสียอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เรามองว่าแบบ <laughs> มันบางคนก็รับได้นะครับ ก็คือว่า ตัวหน้าจอของ iPad ธรรมดาครับ ถ้าเรามองเข้าไปอ่ะ เราจะเห็นว่ามันจะมีช่องเหลื่อมๆเล็กๆอยู่นะครับ ทีนี้พอเวลาเราใช้ Apple Pencil อะครับ เวลาเราวางปากกาลงไปนะครับ มันจะมีความแบบ เอ้ย มันจะไปลงตรงไหนวะ เพราะว่ามันจะมีแกลบมีช่องเล็กๆ ระหว่างตรงนั้นอยู่ อะไรเงี้ยทำให้ถ้าสมมติว่าใครที่เอาไปใช้งานกับงานที่เป็นพวกงานวาดรูปต่างๆอะไรเงี้ยครับ จะไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันไม่ค่อยมีความแม่นยำเท่าไหร่ มันกะลำบากนะครับ ดังนั้น ถ้าคุณเป็นทำงานพวกนั้นก็คือข้ามไปเลยนะครับ แต่ว่า ด้วยสเปคนะครับ ด้วยราคาต่างๆเนี่ย มันทำให้มันค่อนข้างเหมาะกับคนที่ใช้ในการเรียนออนไลน์บ้าง ใช้วิดีโอคอลบ่อยๆบ้าง ทำงานเอกสารเบื้องต้นอะไรเงี้ย หรือว่าต้องการ iPad ถูกๆ มานั่งเซ็นเอกสารอะไรเงี้ย ก็คือแบบ มันโอเคเลยอะครับด้วยราคานะครับ เพราะว่าราคาค่าตัวนะครับของมันเนี่ยจะแบ่งเป็น2ความจุด้วยกันนะครับ ก็คือความจุ 64 GB นะครับในราคา 11,400 บาทนะครับ แล้วก็ 128 GB นะครับในราคา 16,900 บาทนะครับ ถ้าใครต้องการ cellular ครับ 4G นะครับ เสียเพิ่มอีก 5,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็น iPad ในราคาเริ่มต้นที่ไม่เลวนะ ถ้าใครที่จะใช้แค่ Wi-Fi นะครับ คือถ้าใช้ cellular เราใช้โทรศัพท์เราปล่อย Personal Hotspot ก็ได้ นะครับ มันทำให้เราหายไป 5,000 ครับ ซื้อ Apple Pencil ก็ได้ถูกปะส่วนต่างตรงนี้ถูกไหมครับ ดังนั้นก็เลยแบบมันเป็นการลงทุนที่เรามองว่าค่อนข้างคุ้มค่า และอย่างหนึ่งคือตัว iPad จริงๆแล้วเนี่ยมันอายุของมันอะ เรื่องของซอฟต์แวร์คือ Apple มันการันตีเรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์ที่มันค่อนข้างยาวอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อ iPad ใน Gen 9 อย่างเงี้ยครับ แล้วเราจ่ายแค่หมื่นกว่าบาท แล้วเราอัปเดตได้ยาวๆนะครับ แล้วก็ใช้งานได้แบบค่อนข้างลื่นไหลอะเรามองว่ามันเป็น iPad ที่คุ้มค่ามากๆตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นใช้งาน iPad เป็นครั้งแรกนะครับ หรือต้องการ iPad ที่ไม่ได้หรูหราหมาเห่าอะไรมากนะครับ ใช้งานธรรมดานะครับวิดีโอคอลเล่นเกมทั่วๆไปนะครับอ่ะ ทีนี้ไปที่อีกรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็คือรุ่น iPad mini นะครับ ก็ตามชื่อก็คือหน้าจอมันจะเล็กถูกไหมครับ ก็คือหน้าจอเนี่ยมันขนาดที่ 8.3 นิ้วนะครับ แต่ว่า การที่มันหน้าจอเล็กเนี่ยครับ มันไม่ได้เล็กอย่างเดียวนะครับ คือมันมาพร้อมกับหน้าจอแบบ Liquid Retina Display นะครับ ซึ่งทำให้มันรองรับมาตรฐานขอบเขตสีกว้างแบบ DCI-P3 นะครับ รองรับขอบเขตสีแบบกว้างด้วยนะ แล้วยังไม่หมดนะครับ พอหน้าจอมันเล็กปุ๊บเนี่ยทำให้ Pixel Density มันสูงขึ้นนะครับทำให้ภาพมันดูคมขึ้นนะครับ ค่าตัว PPI มันอยู่ที่ 326 326 PPI นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะกว่าเพื่อนๆ iPad ไปพอสมควรเลยนะครับทำให้หน้าจอมันดูคมดูชัดนะครับ มาก ๆ เลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเล็กไม่ได้บอกว่าช้านะครับ เล็กแล้วแต่มันยังมาพร้อมกับชิป Apple A15 นะครับ ซึ่งมันก็คือตัวเดียวกับที่อยู่ใน iPhone 13 ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นตัวชิปในตระกูล A รุ่นล่าสุดจาก Apple เลยนะครับ ซึ่งถือว่าแรงสุดในตระกูล A ณวันนี้แล้วนะครับ ทำให้จริงๆแล้วเนี่ยอุปกรณ์ตัวนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่แบบเล็กนะ แต่ว่าแบบมันเล็กพริกขี้หนูครับ มันแรงหน้าจอมันคมนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยตัว body ของตัว iPad mini ตัวนี้ครับ มันจะเป็น body ใน generation ใหม่นะครับ ซึ่งมันรองรับ Apple Pencil ใน generation ที่ 2 ด้วยนะครับ หมดยุคของการเสียบตูดแล้วถูกไหมครับ ก็คือเป็นแม่เหล็กเข้าไปใช้ได้เลยนะครับ ดูดีกว่าเยอะ นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเครื่องที่เรามองว่าค่อนข้างเหมาะกับนักธุรกิจที่ ฉันต้องการจะเซ็นเอกสารนั่นนี่อะไรเงี้ยครับ ก็คือแบบเครื่องเล็กๆแค่นั้นมาเซ็นเอกสารได้สบายอยู่แล้ว แล้วก็พกพาง่าย สมมุติว่าเราขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศอย่างเงี้ยครับ เราสามารถที่จะใช้มันอ่านหนังสือได้ ใช้มันเล่นเกมระหว่างนั้นได้อะไรเงี้ย คือมันเป็น แท็บเล็ตที่เรามองว่ามันเป็นไซส์ที่แบบ ideal กับการพกพา มากๆตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นนะครับ มันยังรองรับตัวพวก USB-C นะครับ ถ้าใครที่ ต้องการเสียบอุปกรณ์เพิ่มเติม เช่น external SSD หรือว่าเสียบผ่าน dongle เข้าจอบ้าง เข้าคีย์บอร์ด เข้าเมาส์บ้าง ก็รองรับหมดทุกอย่างนะครับ แต่อันนึงที่จะไม่รองรับนะครับ ก็คือตัวคีย์บอร์ดต่างๆของ Apple เองนะครับ ทั้ง Magic Keyboard แล้วก็ Smart Keyboard ตัวนี้จะไม่มีของ iPad mini นะครับ เพราะว่า หน้าจอมันเล็กเนาะ ตัวเครื่องมันเล็ก มันไม่สามารถที่จะใส่คีย์บอร์ดเต็มลงไปได้นะครับ ดังนั้นก็ อันนี้ถ้าใครต้องการจะใช้ก็อาจจะต้องข้ามตัว iPad mini ไปก่อนนะครับ ใน gen นี้นะครับ ก็ หลักๆนะครับ ตัว iPad mini นะครับ ก็มาพร้อมกับ 2 ขนาดด้วยกันนะครับ ก็คือเป็น 64 กิกในราคา 17,900 บาทนะครับ แล้วก็ 256 กิกนะครับ ในราคา 23,400 บาทด้วยกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครต้องการที่จะใช้ cellular นะครับ ก็บวกเงินอีก 5,500 บาทไปเลยนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับว่าจะใช้ขนาดไหนนะครับ กับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เรามองว่ามันน่าจะเป็นรุ่นที่แบบ คนประมาณ 70% น่ะเราจะแนะนำรุ่นนี้เลย ก็คือ iPad Air นะครับ iPad Air เนี่ยโอเคแหละ ถึงมันจะใช้ Apple A14 ไม่ใช่ A15 เหมือน iPad mini แต่ถามว่า A14 มันแรงไหม มันก็แรง มันคือ CPU เมื่อปีที่แล้วนะครับ มันที่เหมือน iPhone 12 มันก็แรงครับ มันแรงเลยแหละครับ มันใช้งานได้แบบสบายๆนะครับ ถามคนใช้ iPhone 12 ได้นะครับ มันแรงมากๆนะครับ กับมันยังมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 10.9 นิ้วนะครับ ซึ่งถ้าเราไปเทียบกับ iPad mini ก็คือใหญ่กว่าแน่ๆ ถูกไหมครับ กับถ้าเราไปเทียบกับตัว iPad ธรรมดานะครับ ก็ใหญ่กว่านะครับ เพราะว่า iPad ธรรมดาเนี่ยมันมาพร้อมกับหน้าจอขนาดแค่ 10.2 ใช่ไหมครับแต่อันนี้ 10.9 ก็ใหญ่กว่านิดนึงนะครับในแนวทะแยงนะครับ ทำให้จริงๆแล้วเนี่ย มันเลยเป็น iPad ที่หน้าจอก็ใหญ่ performance ก็ดี นะครับมันเลยเป็น iPad สำหรับแบบคนทั่วๆไปนะครับ อีกทั้งมันยังรองรับ Apple Pencil ด้วย แถมเป็น Apple Pencil ใน Gen 2 ด้วย นะครับ ไม่ต้องมานั่งทิ่มตูด ถูกไหมครับได้หน้าจอที่ใหญ่ โอเค performance โอเค ปากกาโอเคนะครับ นอกจากนั้นถ้าใครจะใช้คีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดมันก็รองรับทั้งคีย์บอร์ดที่เป็น Magic Keyboard แล้วก็ Smart Keyboard นะครับ ตัวที่เป็น Magic Keyboard ตัวนี้เราค่อนข้างแนะนำถ้าใครที่ใช้คีย์บอร์ดนะครับแบบผมโคตรแนะนำเลยเพราะว่ามันเป็นคีย์บอร์ดที่แบบมันดีมาก แต่มันหนักนะ แต่มันดีมาก ใครที่ใช้บ่อยๆเรามองว่ามันโอเคมาก แต่ราคาก็เดือดเหมือนกันนะครับ เกือบหมื่นนะครับอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ กับพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยก็เป็น USB-C ด้วยนะครับทำให้เราเสียบ dongle อะไรได้เหมือนกับตัวที่เป็น iPad mini เลยนะครับ ก็ happy เลยจริงๆแล้วเนี่ยถูกไหมครับ มันเป็น iPad กลางๆครับ เพราะฉะนั้นราคามันก็กลางๆเหมือนกัน แต่ว่าราคามันจะสูงกว่ามินินิดหน่อยนะครับทำให้มันเป็น iPad ที่แบบเฮ้ยหน้าจอใหญ่ขึ้น แต่ชิปมันช้าลงนิดเดียว อย่างเงี้ย แต่มันกลายเป็น iPad ที่คุ้มไปเลยอะนะครับ เพราะว่า 64 กิกเนี่ยมาพร้อมกับราคา 19,900 บาทนะครับ256 กิกมาพร้อมกับ 24,900 บาทนะครับ ถ้าใครต้องการใช้ cellular บวกไปอีก 4,500 บาทครับ ก็จะได้ cellular นะครับ ก็ เป็นรุ่นที่เรา ค่อนข้างแนะนำ มากๆนะครับ เพราะว่าแบบ มันคุ้มอ่ะ <laughs> มันคุ้มถามว่าคุ้มเรามองว่าคุ้มเท่ากับตัว iPad ตัวเริ่มต้นไหมเรามองว่า มันยังไม่คุ้มเท่า แต่ถ้าเราบอกว่าเราต้องการ CPU ที่เร็วขึ้น ต้องการการประมวลที่เร็วขึ้น ต้องการหน้าจอที่คุณภาพดีขึ้น เรามองว่า iPad Air เนี่ยมันอยู่ตรงกลาง แบบเป็น middle point ที่ดีมากใน range ราคาที่ เรามองว่า happy ที่จะจ่าย เพราะอย่าลืมว่า iPad เครื่องนึงมันอยู่นานมากๆนะครับ <laughs> กับถ้าใครนะครับ บอกว่า โอเค ฉันอยากจะไปสุดแบบสุดขอบฟ้าจักรวาลเลยนะครับ แนะนำให้ไป iPad Pro ครับ iPad Pro เนี่ยครับ มันมาพร้อมกับชิป M1 ครับ ซึ่งมันก็คือชิปตัวเดียวกับที่มันอยู่บน MacBook Air แล้วก็ MacBook Pro 13 นิ้วนะครับ ที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ตัว MacBook Air นะครับ ซึ่งตอนนั้นเราใช้ MacBook Air ที่เป็น M1 นะ ก็คือแบบ แรงอะแรงทะลุจักรวาลไปเลยอะคือมันโคตรเร็วทำงานได้โคตรเร็วเลยครับ คือแม้กระทั่งว่าผมทำงานที่เป็นงาน software development อย่างเงี้ย มันทำงานได้โคตรเร็วมากๆ compile โปรแกรมอย่างไวอะ ไวกว่า i9 อะ คือมันเร็วขนาดนั้นอะ ดังนั้นคือพอมันมาอยู่บน iPad อะ มันจะเป็นแบบ overkill มากๆนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยตัว RAM เนี่ยมันจะมาพร้อมกับ RAM ขนาด8 GB และ 16 GB นะครับ ตัว8 GB เนี่ยมันจะมาในตัว ความจุของเครื่องอยู่ที่ 128 256 แล้วก็ 512 GB นะครับ ตัวนี้มันจะพร้อมกับ RAM 8 GB นะครับ แต่ถ้าใครบอกว่า ฉันต้องการจะไปให้สุด สุดขอบฟ้าเลย ก็ใช้ หน่วยความจำอยู่ที่1 TB และ2 TB นะครับ ตัวนี้มันจะมาพร้อมกับแรมขนาด 16 GB นะครับ ก็คือแบบ MacBook Air ตัวสุดอะ <laughs> มันตัวสุดกับ custom เลยอะมันจะได้เวแบบประมาณนั้นเลยครับ แบบมันโคตรเร็ว นะครับ แต่ถามว่า เอาจริงๆเหอะเราอะไม่ค่อยแน่ใจว่าการที่ iPad อะมันใช้ M1 อะมันมีแอปไหนบ้างไหมที่มันจะแบบรีดประสิทธิภาพของตัว M1 บน iPad ออกมาได้อะคือณวันนี้ เรา ยังไม่เห็นอะ <laughs> พูดตรงๆคือยังไม่เห็น ดังนั้นก็คือการที่เราซื้อ iPad ที่เป็น M1 ณวันนี้เนี่ยเรามองว่ามันเหมือนกับถ้าเราคุยในเรื่องของ performance นะมันจะเป็นการคุยในเรื่องของอนาคตมากกว่าว่าโอเคอนาคตมันอาจจะมีแอปที่แบบรองรับ M1 แบบเต็มๆแบบ ใช้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเช่นแบบการตัดต่อวิดีโอ 8K 4K ที่ color grade อะไรเงี้ยครับมันอาจจะเป็น way แบบนั้นก็ได้นะคือมันอาจจะมีอนาคตคือเราซื้ออนาคตนะครับแต่สิ่งที่ ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เราก็ยังอยากจะซื้อ iPad Pro ในเครื่องหน้าเพราะตอนนี้เราใช้ iPad Pro อยู่นะครับ ทำให้เรายังอยากจะใช้ iPad Pro ต่อไม่ว่าราคามันจะเดือดดาลขนาดไหนคือตัว ProMotion นะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีหน้าจอที่ทำให้มันทำงานได้แบบ 120 เฮิร์ตซ์นะครับคือใน 1 วินาทีเนี่ยมันสามารถ refresh ได้เปลี่ยนหน้าจอเนี่ยได้ 120 ครั้งนะครับถ้าเทียบกับหน้าจอปกติ นะครับมันก็จะเป็นหน้าจอแบบ60 เฮิร์ตซ์นะครับก็คือห่างกันเท่าตัวครับทีนี้ คือถ้ามันอยู่บน iPhone เนี่ย iPhone 13 ที่เราใช้เนี่ยเรามองว่า ProMotion แล้วยังไงวะ <laughs> นะครับแต่พอมันมาอยู่บน iPad อะสิ่งที่ iPad มันต่างจาก iPhone คือมันมี Apple Pencil ครับ พอมันมี Apple Pencil แล้วมาเจอกับหน้าจอ 120 Hz เนี่ยมันทำให้เวลาเราเขียนอะไรบน Apple Pencil ผ่าน Apple Pencil อะครับ มันจะเส้นอะมันจะลากตามเราได้แบบทันใจมากขึ้นมันจะให้ feeling เหมือนกับเราไปเขียนอยู่บนกระดาษ จริงๆมากขึ้นเมื่อเราเทียบกับตัว iPad Air หรือ iPad ธรรมดาที่เราเคยได้ลองเล่นนะ คือมันจะเป็นฟีเจอร์ที่แบบ ทำยังไงก็ได้ คือจะจ่ายเพื่อจะเอาสิ่งเนี้ย <laughs> นะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือหน้าจอเหมือนกันนะครับ โดยที่หน้าจอตัวนี้มันจะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ Liquid Retina XDR นะครับ ก็คือใช้เทคโนโลยีตัวเดียวกับตัวหน้าจอ XDR ของ Apple ที่ราคาหลายๆแสนนั่นแหละครับ ที่มันขายแยกตัวจอกับไอตัวขาตั้งอะ <laughs> นั่นแหละครับ กับหน้าจอชุดเดียวกับที่มันอยู่บน MacBook Pro 14 นิ้ว แล้วก็ 16 นิ้วนะครับ ก็คือให้ Dynamic Range ที่สูงปรี๊ดนะครับ คือแบบ โอ้โห ดูหนังที่เป็น HDR คือแบบว่าแบบซีดซาร์มะพร้าวแก้วมากๆนะครับ คือแบบมันดีมาก <laughs> นะครับ ผมบอกเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่แบบ sensitive กับเรื่องอย่างเงี้ย อย่างเราคือเราจะ sensitive กับเรื่องแบบ Dynamic Range เรื่องของสีแสงเสียงต่างๆเนี่ย คือมันจะเห็นชัดเลยว่าต่าง ยิ่งถ้าแบบเราเอา Retina XDR นะครับ มาวางเทียบกับ Liquid Retina ธรรมดา นะครับ คือมันเห็นน่ะ มันเห็นเลยว่ามันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยอะแบบโอ้ my god นี่มันอะไรกันวะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเห็นแบบนั้นเลยอะนะครับ ดังนั้นถ้าใครที่แบบซีเรียสในเรื่องเนี้ย มี option เดียว ก็ <laughs> คือ iPad Pro นะครับ ดังนั้นเนี่ย ด้วยราคาต่างๆด้วยฟีเจอร์ที่มันให้มา performance ที่มันให้มาเนี่ย ราคาเนี่ย เดือดแน่นอน เดือดจัดๆเลยนะครับ ก็คือว่าตัว iPad Pro เนี่ย มันจะเริ่มต้นนะครับที่ 11 นิ้วกับ 12.9 นิ้วเนาะ 11 นิ้วเนี่ย เริ่มต้น 128 GB นะครับ 27,900 บาทนะครับ ซึ่งแพงกว่า iPad Air 256 GB ที่ 24,000 นะครับ ก็คือ step up ขึ้นไปอีกแต่ได้ความจุน้อยลงนะครับ จนไปถึง2 เทราไบต์นะครับ ที่ 66,400 บาทนะครับ แน่นอึกนะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าฉันจะเอา 12.9 นิ้วนะครับ เริ่มต้น 128 GB นะครับ ราคาอยู่ที่ 37,900 บาทครับ โอ้โห แค่ 37,000 ก็ซีดแล้วอ่ะ คือมันแทบจะได้ MacBook Air แล้วปะ <laughs> ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ กับเราไปสุดที่2 เทราไบต์นะครับ 76,400 บาทครับ MacBook Pro แล้ว MacBook Pro 14 นิ้วแล้วทุกคน ราคานี้มันได้ MacBook Pro แล้วทุกคน เดือดนะครับ ยังไม่นับว่าถ้าคุณซื้อ Apple Pencil เข้าไปอีกนะครับ ราคาก็ตีบวกก็มีนะครับ หรือถ้าใครบอกว่า โอเค ฉันอยากได้ cellular จะได้ 5G นะครับ ตัว iPad Pro ตัวนี้ต่อถ้าซื้อ cellular นะ มันต่อ 5G ได้เป็นรุ่นเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราสมมติว่าเราซื้อ 12.9 นิ้ว2 เทราไบต์นะครับ แค่บวก cellular 5,000 บาทนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ 80,000 กว่าบาทนะครับ ก็คือแบบได้ MacBook Pro ตัวกลางๆเลยอะ <laughs> แต่ต้องเข้าใจนะว่าอุปกรณ์ 2 ชิ้นนี้มันทำงานไม่เหมือนกันนะแบบวัตถุประสงค์การทำงานไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันอาจจะเทียบกันไม่ได้แต่ว่าคือถ้าเราเทียบแบบขำๆอ่ะคือมันได้ MacBook Pro เลยอ่ะ <laughs> ทุกคนคือ แบบราคามัน mind blown มากๆนะครับดังนั้นอย่างที่บอกก็คือมันจะเหมาะกับคนที่ใช้งานแบบ professional จริงๆนะครับอันนี้คือต้องยอมรับต้องเป็น professional เลยแบบหาเงินได้แบบมหาศาลเลย1นาทีแบบโหได้เงินเป็นหมื่นอย่างเงี้ยโอ้ใช้ไปเถอะ <laughs> คุณใช้ไปเถอะมันแป๊บเดียวมันก็คืนทุนแล้ว <laughs> ไอ้คนพวกเนี้ยนะครับแต่ถ้าเราบอกว่าเอ้ยเราใช้เป็น hobby เราใช้เป็นแบบขำๆอะไรอย่างเงี้ย iPad Air เถอะ <laughs> เนาะ ประหยัดเงินกระเป๋าไปทำอย่างอื่นเถอะนะครับอะไรอย่างเงี้ยมัน work กว่านะครับหรือถ้าใครบอกว่าโอเค I have money I have tons of money ฉันมีเงินเยอะมากนะครับและฉันก็ซื้อของแบบ no brainer อยู่แล้วนะครับ dog brain อยู่แล้วนะครับก็เอาเลยครับไม่ขัดศรัทธาครับถ้าใครจะสนับสนุนศาสนา Apple ก็เชิญเลยครับแบบ iPad Pro จัดเต็มไปได้เลยครับซื้อแบบ no brainer ได้เลยเหมือนกันนะครับ อ่ะทีนี้ นำไปสู่เรื่องของอีกตัวหนึ่งนะครับคือเรื่องของความจุนะครับว่าโอเคเราจะใช้ความจุเท่าไหร่ดีนะครับถึงจะแบบตอบสนองความต้องการของเราได้นะครับโดยทั่วๆไปนะครับเราจะแนะนำที่ประมาณ128กิกขึ้นไปนะครับ64กิกเนี่ย มันจะแบบ กลุ่มๆแล้วอะพอลงแอปมีเอกสารต่างๆมันจะแบบ ปริ่มๆกลุ่มๆนะครับดังนั้นแบบไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับจะแนะนำสตาร์ทที่128นะครับแต่ถ้าใครบอกว่าเอ้ยฉันเอกสารฉันเยอะมากเช่นแบบนักศึกษาเงี้ยที่แบบว่า อาจจะต้องมีการเก็บชีตในหลายๆวิชาทั้งเทอมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีการอัดเสียงอาจารย์ด้วยอย่างเงี้ยหรือว่ามีพวกบางคนที่สายสุขภาพอย่างเงี้ยก็จะมีพวกแอป Anatomy ใช่ไหมครับซึ่งมันจะกิน space ค่อนข้างเยอะนะครับในตระกูลเนี้ยค่อนข้างแนะนำให้โดดไปเล่นตัว256น่าจะ happy กว่านะครับมันจะสบายตัวกว่านะครับไม่ต้องใช้ cloud เยอะด้วยนะครับไม่ต้องเสียเงินซื้อ cloud ด้วยนะครับน่าจะ happy กว่า แต่ถ้าเราบอกว่าเราเนี่ยทำงานในระดับ professional นะครับแบบว่าโอ้เราตัดต่อวิดีโอบนนั้นนะฮะเราทำการแบบว่าตัดต่อไฟล์ RAW บนนั้นเลยนะครับแบบอลังการงานสร้างนะครับ ตระกูลนั้นผมจะแนะนำที่1เทราไบต์นะครับแต่ไม่เกินนั้นนะ ประมาณ1เทราไบต์ผมมองว่ามันเป็น space มันเป็นช่วงที่มันกำลังดีนะครับถ้าเราต้องการมากกว่านั้นผมมองว่าเอาส่วนต่างตรงนั้นนะครับไปซื้อ external SSD มาเสียบ เอาไป Thunderbolt เลยก็ได้40กิกนะครับคือ มันก็ยังถูกกว่าซื้อ iPad <laughs> ในราคาที่มันสูงขึ้นแต่ต้องแลกมากับการที่ต้องถือตัว external SSD อะไรอย่างเงี้ยแต่มันถามว่ามันก็โอเคอะ <laughs> ดีกว่าเราต้องจ่ายแบบ ท่วมท้นสมมติว่าเราจ่ายเพิ่มอีกหลายหมื่นอย่างเงี้ยเราอาจจะได้แบบ SSD เพิ่มอีก8เทราไบต์อะไรอย่างเงี้ยคือ ในขณะที่ถ้าเราซื้อของ Apple มันอาจจะเพิ่มแค่2เทราไบต์ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับคือมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ใช่ป่ะ อะไรแบบนี้นะครับก็อันนี้ก็ขึ้นกับการใช้งานนะครับว่าเราใช้งานแบบไหนนะครับ ส่วน ถามว่า Cellular or Wi-Fi นะครับ ในเคสส่วนใหญ่ 99% นะครับเราจะแนะนำให้ใช้ Wi-Fi นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะมีมือถืออยู่แล้วถูกไหมครับซึ่งมือถือสมัยนี้หลายๆเครื่องนะครับสามารถที่จะปล่อย Personal Hotspot ได้นะครับโดยเฉพาะถ้าใครใช้ iPhone อยู่แล้วเนี่ยง่ายกว่าเดิมก็คือแบบเปิดมาปุ๊บต่อ Personal Hotspot ทำได้เลยไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับ มันก็ทำให้ง่ายขึ้นถูกไหมครับ กับอีกอันนึงก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าเราซื้อ cellular นั่นแปลว่าเราจะต้องไปทำซิมเพิ่มซึ่งในแพ็กเกจบางคนเนี่ยเขาจะไม่รองรับ multi SIM นะครับแล้วก็ multi SIM มันเสียเงินนะครับดังนั้นเนี่ยมัน ทำไม <laughs> เราไม่ต้องเสียเงินก็ได้เราใช้ iPhone ของเราเนี่ยเป็น Personal Hotspot ก็ได้นะครับง่ายกว่าเยอะนะครับ แต่ถ้าใครที่บอกว่าเอ้ยฉันออก field ไปทำงานข้างนอกอะไรเงี้ยครับแบบทำงานข้างนอกเยอะๆต้องมีการอัปโหลดไฟล์ใหญ่ๆหนักๆนะครับโดยเฉพาะคนที่ใช้ iPad Pro นะต้องอัปโหลดไฟล์แบบ let's say ว่า100 กิก500 50 กิกอะไรเงี้ยครับแบบไอ้พวกเนี้ย จ่ายเงินเอา cellular เถอะเพราะว่าการ transfer ไฟล์ขนาดนั้นอ่ะมันใช้เวลาใช้แบตค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นั้นพวกนั้นคือซื้อ cellular ไปเลยนะครับพวกนั้นต้องคือคนพวกนั้นต้องมีเงินพอตัว <laughs> นั้นซื้อไปเถอะ นะครับดังนั้นกล่าวโดยสรุปนะครับว่าผมมองว่า ในช่วงเวลานี้ Apple เลือกทำ price range ได้ดีมากนะครับมีการแบ่งกลุ่ม consumer ที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าเป็น consumer กับเป็น professional grade นะครับถือว่าค่อนข้างเล่นได้ดีมากๆโอเคแหละครับถึงจะมองว่า iPad ธรรมดาตัวเริ่มต้นเนี่ยราคามันมากกว่า Android Tablet ในตลาด แต่ถ้าเรามองในเรื่องของการใช้งานต่างๆนะครับเช่นว่าเฮ้ยมันใช้งานได้ราบรื่นมันมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ที่มันมีระยะเวลาที่ยาวนานนะ support ได้ยาวนานนะ เรามองว่า ไม่มี Android Tablet ตัวไหนในราคา 10,000 กว่าบาท แล้วทำได้ขนาดนั้น เราว่ามันไม่มี นะครับดังนั้นเลยมองว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆนะครับแต่ถ้าเรามองกลับกันในแง่ของ professional เองเนี่ยราคามันโดดมากนะครับโดดแบบ 80,000 อ่ะ <laughs> 80,000 กว่าตัวท็อปอ่ะคือราคามันโดดมากเพราะคือเรามองว่าคนพวกนี้เขาจ่ายได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาทำงานเขาแบบได้เงินคืนมามันแป๊บเดียวมันก็คืนทุนแล้วอะไรเงี้ยแปลว่าคนพวกนี้มันจ่ายได้นะครับเพราะ Apple ก็เลยแบบดันราคาก็เดือดเหมือนกันแต่ว่า performance ที่ได้มันก็เดือดเหมือนกันนะครับมันก็ ใช้งานได้ถือว่ามันใช้งานได้มันคุ้มค่าจะจ่ายสำหรับเขานะครับดังนั้นมันก็ ถามว่าแพงถูกมันก็ขึ้นกับมุมมองแล้วกันนะว่าเราเอาไปใช้ทำอะไรเราได้กำไรจากมันเร็วแค่ไหนมันคืนทุนได้เร็วแค่ไหน นะครับดังนั้นมันก็เป็นเรื่องของปัจเจกเนาะว่าทำงานอะไรใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว 70% 80% ของเคสทั้งหมดนะครับผมจะค่อนข้างเทใจไปที่ iPad Air นะครับด้วยราคาที่อยู่กลางๆนะครับหน้าจอที่ใหญ่ได้หน้าจอแบบ Liquid Retina ได้ Liquid แบบ Retina นะครับ Liquid Retina นะครับ ลิ้นพันกันนะครับ Liquid Retina นะครับถึงจะไม่ได้ XDR แต่ว่ามันก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานทั่วๆไปนะครับรองรับ Apple Pencil Generation ที่ 2 นะครับรองรับทั้งคีย์บอร์ดทั้งตัว Magic Keyboard แล้วก็ Smart Keyboard ทั้งคู่เลือกใช้เอาเลยนะครับจะได้แบบไหนนะครับเคสที่มีเยอะแยะนะครับคือมันเป็น iPad ที่แบบ general มากสำหรับคนทั่วๆไปนะครับ ก็ ลองไปดูกันได้นะครับ ที่ตาม Apple Store แล้วก็ตามช็อปต่างๆ Apple นะครับเชื่อเหมือนเขาขายของเลยว่ะนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นทางด้านนี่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 ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะให้มาพูดถึงเรื่องของ MacBook นะครับ ก็ลองคอมเมนต์มากันได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะทำตัวของ MacBook ขึ้นมาเพิ่มนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ